สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสของเราเท่ EP ที่ 388 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวเป็น RUOK ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ครับจะแต่งเป็นชุด RUOK ตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนบอกเลยชุดนี้ตึงๆนะฮะแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้พี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็น RUOK Insight นะครับและคือนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่แล้วพี่ท็อปไม่ได้ซื้ออีกแล้วนะครับลืม บอกเลยว่าขาวเตอะอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ช่างมันนะฮะไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับผมแล้วก็ครับตอนนี้ก็อยู่ rank Grand นะครับ top 100เหมือนเดิมแต้ม 21,037 นะครับผมตามนี้เลยแล้วก็ครับสำหรับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นนี่เลยทรงผม RUOK หน้ากาก RUOK แล้วก็จะเป็นตาสีม่วงนะครับแล้วก็จะเป็นเสื้อแรง Heroic นะครับผมซีซั่น14แล้วก็ครับจะเป็นกางเกงอาเพล่าป่าโตนะครับหรือว่ากางเกง RUOK นั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นรองเท้าสีฟ้านะครับผมตามนี้เลยก็จะเป็นชุดแบบว่าตึงๆเลยนะครับแล้วก็ท่าทางวันนี้ก็มีตามนี้เนาะท่าปักธง ท่าถ่ายแรงแกน แล้วก็จะเป็นท่าแรง master นี่เลยตึงๆบอกเลยตึงจัดนะครับแล้วก็ครับ จะเป็นในส่วนของนี่เลย MP5 นะครับแล้วก็สำหรับ EP นี้ครับที่แต่งตัว RUOK มาแบบนี้เนาะเพราะว่ามีน้องๆนะครับคอมเมนต์ขอมานั่นเองนะครับว่าให้พี่ท็อปนะครับแต่งตัวเป็น RUOK หน่อยอะไรทำนองนี้เนาะก็เลยจัดให้นะครับแล้วก็ครับนี่เลยท่าฟาร์มัสนะครับแล้วก็ท่าบึมบัมซัมเบ้แล้วก็ท่า XM8 แล้วก็ปิดท้ายหล่อๆด้วย AK มังกรนะครับผมตามนี้เลยแล้วก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปปักธงในโซนกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนโคตรเยอะเลยนะครับตอนนี้คนในห้อง19คนเลยและคือมีคนเดินแบบมาสนใจผมด้วยนะครับผม2คนว่ะเฮ้ย2คนว่ะ ยังไง2-2ไหมครับพี่ชายผม แล้วก็ครับพิมพ์ไป ไม่เล่นครับ น้องชายพี่นี่แม่ ของจริงแม่น้องชายพี่วะซ่าน ของจริงจัดบอกเลยแม่พี่ชายผมครับผมน้องชายพี่ ของจริงเกินแล้วก็กดท่านี้ไปหนึ่งทีนี่ เทจัดบอกเลยเทจัดเทจัด ยาโด เฮ้ยทุกคนคนในห้อง21คนแล้วว่ะเราต้องแอคแล้วไหมอ่ะแบบต้องจัดแบบตึงๆเว้ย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 รัวรัวเกินปุยมุ้ยอ่ะเฮ้ยรัวเกินไปอ่ะเปล่าเฮ้ยมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good on my own. Smoke a couple blunts, yeah, I'm always.
ยาสโดแล้วก็ถ่าแรงไปหนึ่งทีแจมแจม ดูดิชื่อ RUOK Insight อย่างตึงอ่ะ แล้วก็ แอคไปอีกทีนึง เฟี้ยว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 เลยแจมแจมด้านหลังเขาแอคอะไรกันวะเขาด่ากันอ่ะโอ้โห มันด่าผู้หญิงว่าเคอรี่ไอ้บักปลอบคนนั้นอ่ะ เกินปุยมุ้ยอ่ะ แล้วก็นี่ เอ็ก8หนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวอย่าโด ของจริงจัดแล้วก็ฟาร์มาร์ทไปแจ่มแจ่ม นี่ตึงตึงเกินตึงเกินแล้วก็นี่ บึมบัมซัมเบ้ไป เฟี้ยวเฟี้ยวนี่อย่างเอา เฮ้ยเท่เกินทุกคนผมบอกเลยดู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 มันด่าผมทุกคนไอ้นั่นมันด่าผมด้วยนะมันถามว่าแอคกล้วยอะไรมันดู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 มันทำดูมันทำนะฮะมันด่าคนในห้องเต็มไปหมดเลยทุกคนคนเขาแอคกันน่ะ มันด่าลอยๆนะแต่แสบผมแสบให้ทุกคนนี่ของจริงฟอร์มแอคได้ทุกตัวเช็ดเค พี่เขาตึงจังไว้ทุกคนพี่เขาชื่ออะไรสักอย่างไม่รู้นะครับทุกคนดูไอหัวขาวอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแม่มันห้าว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 ผู้สาวคนนี้มาหาผมทำไมเนี่ย ไม่รู้นะฮะมาด่าผมปะเนี่ยไม่รู้นะครับผม เยสเคเอาว่าลูกซองมังกรผมไม่มี กดท่านี้ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆของจริงจัดเชดเคเฮ้ย หล่อเท่เกินปุยมุ้ยแล้วก็ปักธงหนึ่งทีตึงๆแล้วก็ถ่ายแรง นี่หล่อเท่เกินไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมคนก็เหลือ13คนแล้วนะครับผมตอนนี้นี่เอาว่ะแอคกันยับแอคกันยับอย่างตึงอย่างตึงไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับมีหมวกเอฟมาปาดคอด้วยเยสเค เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะเอ้ยก็มาดิครับอ่ะ ก็มาดิครับเอาว่ะโดนหมวกเอฟแอคใส่วะทุกคนเอ้ย มาดิมาดิครับเชดเคอ่ะ เอ็ก8ไป หนึ่งทีเฟี้ยวๆมาดิครับมาดิครับมาดิครับได้หมดปลอมกระจอกเยสเค กดร้องไห้ไปหนึ่งทีเยสดู จัดไปหนึ่งทีบึมบัมซัมเบ้ไป นี่บึมบึมไปบึมบึมไปแล้วก็นี่ท่านี้ไปหนึ่งทีฟาร์มาร์ทเอาดิเอาให้สุดครับพี่ชาย แล้วก็นี่ MP5 แล้วก็ครับพิมพ์ไป เอาให้สุดเลยพี่ชายผมนี่ จัดไป นี่เย็ดเคพี่ชายผมก็มานี่ถ่ายแรงด้วยยัดลูกเอาก็มาดิครับอ่ะ เย็ดปาดคอใส่ผมยับเลยว่ะ ดูดิ ปาดคอใส่ยับต้องปักธงอัดหน้าเอาให้แบบสะสมเลยไหมทุกคน เย็ดเอาว่ะแอคยับแอคยับมาทุกคนปักธงอัดหน้าผู้บ่าวคนนี้เลยแล้วกันนะครับผมมาครับ1 2 3
I got a big knife. I don't need no gun, bitch. When I'm breathing.
เอาดิก็มาดิครับแล้วก็ถ่ายแรง หนีถ่ายไปมันปาดคอยับเลยทุกคนดูเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรก่อนอะไรก่อนต้องการอะไรเย็ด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 เอาเรื่องนะเอาเรื่องเกินปุยมุ้ยอ่ะแต่ละคนโอ้โห โดนปาดคอทุกคน โดนปาดคอ นี่ถ่ายไปถ่ายไป เอามาดิมาดิก็มาดิ โอ้โหโอ้โหมาคงมาโคมาคงมาโคเยสเค นี่จัดไป หล่อเท่ บอกเลยหล่อเท่เกิน แล้วก็กดอันนี้ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็ปักไปอีกทีนึง บึ้มเข้าให้ แล้วก็ถ่ายไป ตึงๆบอกเลยตึงๆเฮ้ยมันปาดคอผมยับเลยอ่ะถามดิต้องการอะไรครับพี่ ต้องการอะไรพี่ชายนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆเขาต้องการอะไรวะ แล้วก็ถ่ายแรงต่อนี่ เขาไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนเขาไม่พูดไม่จาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไรก่อน ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง แล้วก็พิมพ์ไป ไม่มีนิ้วหรอครับพี่ชาย สงสัยแป้นพิมพ์พังเนี่ยทุกคนดูทรง แล้วก็ถ่ายแรงไป แล้วก็ปักธงไป นี่แล้วก็จัดไปครับผม แล้วก็ครับพิมพ์ต่อ มาให้ สุดครับนี่ จัดไปมาให้สุดครับมาให้สุดครับแล้วก็ปักไป บึ้มไป บึ้มไปปลอมกากว่าซ่าน มันเอาเรื่องจริงว่ะ เฮ้ย นานๆเจอคนอย่างนี้เลยทุกคนแบบมันไม่ด่าเรานะมันก็ด่าแหละแต่แบบ มันไม่ได้แบบด่ายังไงอะไม่รู้เลยทุกคนผมบอกไม่ถูกนี่เอ็กปาดไป ปาดไปแล้วก็รัวๆแล้วก็รัวๆแล้วก็ครับพิมพ์ไป ปลอมแล้วรับไม่ได้หรอนี่จัดไปครับผมนี่จัดไป นี่รัวๆรัวๆแล้วก็ถ่ายแรงนี่ เอ้า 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 หายไปแล้วล่ะ หายไปซะแล้วล่ะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเกินปุยมุ้ยอ่ะหายเฉยอ่ะหายเฉยอ่ะไอ้ท็อปลังงงนะครับผมแม่ทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้แบบเจอคนแอคใส่แล้วแบบปักธงหนีถึงกับแบบเขินอ่ะออกหนีเฉยอ่ะทุกคนโอ้โหไม่ไหวเลยท็อปรับไม่ได้นะน้องๆบอกเลยพี่ท็อปรับไม่ค่อยได้จริงๆนะจังหวะนี้ไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ก็เหลือ5คนแล้วนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะอีกแล้วนะครับ19คนเลยอ่ะตอนเนี้ยเรายืนเฟี้ยวๆไปนี่ฟาร์มาสสีแดงแรงฤทธิ์หน่อยละกันเสื้อก็แรงแดงนะฮะโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าแบบผมไปดูคลิปอายุมานะครับคือเขาใส่เสื้อสีแดงตัวนี้คือแบบมันเท่จริงๆนะ สรรหาใส่ได้ไงเนี่ยครับผมไม่มันเท่แบบเอาเข้ามาแมทได้ตลอดเลยแบบ โอ้โหช่างคิดอ่ะคือแบบ โอ้โหดีไซน์ดีอ่ะผมบอกก่อนแบบโอ้โหคิดแบบเก่งมากคิดเก่งมากชอบชอบชอบนะฮะนี่ หล่อเท่เกินปุยมุ้ยยัดโดด้านหลังเขาก็แอควันนี่จัดไปแจมๆมาทุกคนปักธงแอคเลยไหมอ่ะต้องจัดแล้วไหมอ่ะต้องจัดแล้วไหมอ่ะมาทุกคน1 2 3 นี่ของจริง นี่จัดไปแจ่ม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 เลยแจ่ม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 นี่ หล่อเท่เกินปุยมุยอ่ะหล่อเท่เกินไปอ้าวเปล่าด้านหลังบอกว่าเจออีกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> คุ้นๆด้วยทุกคน คุ้นๆว่ะ <laughs> คุ้นๆอ่ะคนเนี้ยดูชื่อหน่อยดิ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่มันด่าผมแน่เลยมันเจอผมสักเกมนี่แหละนะฮะแล้วก็มันบอกว่าเจออีกแล้วไอ้สัตว์นะครับผม นี่แอคไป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 นี่เอาให้สุดแล้วหยุดที่โดนด่านะ EP นี้ต้องโดนด่านะครับผมยังไม่โดนด่าเลยนะครับแค่โดนปากคอใส่เฉยๆนะทุกคน AK มังกรไปหนึ่งที เท่เกินเท่เท่เฮ้ยเท่เท่เท่ท่าเมื่อกี้เท่ท่าเมื่อกี้เท่ ไม่อินกับปักธงด้านหลังบอกเยสอย่างเอาปักแล้วมีอะไรปักเฉยๆฮะเขาไม่เอาปักเฉยๆไงปักเฉยๆแต่ว่าแบบคือเราแบบก็ยังมีให้ปักอะเนาะใช่ไหม เราก็แบบยังมีให้ปักนะทุกคนเข้าใจไหมนี่ปักไปอีกทีนึง นี่ ผมก็ไม่รู้นะแบบบางคนที่แบบว่า ชอบแบบพร่ำพร่ำพร่ำอะไรบางอย่างเนาะผมไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกันนะทุกคนท่าทางเขาต้องแบบมีไว้แอคนะฮะผมบอกต้องบอกเลยว่าต้องแอคเท่านั้นนะฮะถ้าแบบมีไว้เฉยๆเขาเรียกว่าบูชานะครับทุกคนไม่ได้บอกเลยแบบ เขาเรียกว่ายังไงเก็บไว้เฉยๆไม่ได้นะครับผมไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมคนก็เหลือ14คนแล้วนะครับทุกคนไอ้น้องคนนี้ชื่ออะไรวะ วันโคซ่านะทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนโคตรเยอะเลยนะครับตอนนี้ครับคนในห้อง19คนแล้วก็ห้องนี้ครับมีแต่สายเติมนะฮะดูดิเรายินแอคเฟี้ยวๆดีกว่า AK มังกรเปิดไปก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้ จัดไปแจมๆแล้วก็ XM8 หนึ่งที ตึงๆอย่าดูเฮ้ยท่าอะไรวะเนี่ยอ๋อท่าลูกซองนี่หว่าผมไม่ได้เอามาทุกคนท่าลูกซองเนี่ยแล้วก็นี่แปลงร่างแปลงร่าง แล้วก็นี่บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีตึงๆนะฮะเดี๋ยวจัดท่าลูกซองมาให้นะครับผมน่าจะเป็น EP หน้าเนาะแล้วก็ครับนี่ จัดไป ท่านี้หนึ่งทีตึงๆเลยของจริงว่ะแล้วก็จัดไปแจมๆนี่หล่อๆเท่ๆมาทุกคนปักธงเลยแล้วกันนะครับผมมาครับ1 2 3
And I ain't singing hallelujah. I don't know how to get back to ya. Then I wanna find
เฟี้ยวเกินไปปะ มันจะเฟี้ยวเกินไปแล้วบอกเลยแอคคนเดียวเนี่ยโอ้โหเพิ่งจะโดนแบบโดนด่ามานะครับไม่ไหวเลยมันไม่ใช่เชิงว่าด่าหรอกทุกคนมันก็แค่แบบบอกว่าตัวปลอมอะไรเงี้ยตัวปลอมกากๆเลยมันก็ไม่ได้ด่าเลยครับผมไม่ได้ยินด่ามันพิมพ์แค่สองสามคำปะ มันไม่ได้แบบพิมพ์รัวแบบด่าผมไม่โคตรพ่อโคตรแม่กูสักหน่อย <laughs> ส่วนใหญ่แม่งด่าเลยโคตรพ่อโคตรแม่เกินปุยมุ้ยอะบางตัวเนี่ยโอ้โหบางคนแบบแม่งก็เกินไปอ่ะจริงๆโอ้โหด่ายันพ่อล้อยันแม่บอกเลยแม่ไม่รู้ในสังคมเกม Free Fire มันแย่นะทุกคน สวยมากมั้งฮะ ฮะ เนี่ยกูโดนด่าแล้วเหมือนผู้หญิงเขาคนเมื่อกี้เขาได้ยินอ่ะ <sighs> พอดีว่าเกิดมาฮอตมันก็แบบ ก็ต้องแบบมีคนเข้าหาหน่อยเนาะแต่แบบเข้าหาแบบเหี้ยๆหน่อย <laughs> เข้าหาแบบไม่ค่อยเต็มใจเข้าหาสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเชดเค ยาโลผู้สาวอย่างตึงอย่างตึงไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมคนก็ทยอยออกแล้วเนาะตอนนี้เหลือ11คนแล้วนะครับทุกคนไปทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับ let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนก็เยอะอยู่นะครับตอนนี้คนในห้อง15คนเลยเดี๋ยวเราแบบแอคตรงนี้ก่อนแล้วกันเปิดไปด้วยท้าแรงแกนนะครับผมแบบว่าตึงๆหล่อๆเท่ๆเลยนะฮะจังหวะนี้บอกเลยของจริงจัดแล้วผมจะพูดไวทำไมเนี่ยโอ้โหงงเหมือนกันนะครับผมแบบพูดไวซะ ไอ้ท็อปละงงนี่ไอ้เคมกรด้วยเฮ้ยน้องมากดโกรธใส่ด้วยน้องชื่ออะไรอ่ะ Z อ่ะ X Z X X เหรอน่าใช่นะครับผมแล้วก็ย่อๆหน่อยละกันแล้วก็ปักธงใส่น้องมาหนึ่งทีนี่ของจริงของจริงจัดแล้วก็ถ่ายแรงนี่อุ้ย คนมุงเต็มเลยว่ะเฮ้ยคนมุงว่ะทุกคนเฮ้ยคนมุงอ่ะเฮ้ยผมนี่มันแบบ ดาราฮอลลีวูดปะเนี่ยโอ้โหหล่อเท่เกินอ่ะคือแบบหล่อเท่เกินปุยมุยอ่ะอือหืออือหือสีแดงเรืองฤทธิ์ไอเข็มกอดนี่ จัดเต็มฮะจัดเต็มแล้วก็ จัดไป ตึงๆเลยถ้าไอ้แปดนะครับช่วงนี้แบบเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคนแบบเสียงแบบเริ่มเหนื่อยเริ่มเอื่อยเฉื่อยแล้วนะฮะจังหวะนี้นี่จัดไปบึ้มบัมซัมเบ้หนึ่งทีเฟี้ยวๆบอกเลยว่าของจริงจัดนะฮะแล้วผมจะพูดมาอีกแล้วทำไมเนี่ยโอ้โหพูดไวเกินไอ้ท็อปนี่เกินปุยมุ้ยแล้วก็ปักไป อีกเทหนึ่งเฟี้ยวๆอุ้ยโอ้โหมันต่อยผมนะทุกคนไอ้คนเนี้ยแล้วก็ย่อๆหน่อยละกันย่อๆย่อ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 แล้วก็ครับนี่แรงแกนหนึ่งทีเฟี้ยวๆน้องบอกว่าเหมือนพี่ฟิลไหนนะฮะไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักนะฮะแล้วก็ปักไปอีกทีนึงนะครับผมไอ้น้องคนนี้มันบอกว่าพี่ท็อปมันรู้เฉยเลย เกินปุยมุ้ยนะฮะอะไรกันครับเนี่ยท็อปละงงท็อปละเหนือท็อปละท้อโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมแล้วก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่นะครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว